นี่ไงครับเพื่อนเจื้อนทั้งหลาย แปดหมื่น กว่าชีวิต มีคนรู้รหัสจริงๆด้วยว่าพิธีธรรมนำเสนออะไร ถูกต้องครับ มันเกินถูกเกินตายเกินรู้เกินแกงเกินเกินกว่าสิ่งใดแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนเจื้อนที่เขียนเข้ามาว่าธาตุรู้อมตะนะครับ ถ้าเป็นแอลมี่ลอเรียกธาตุปรมัตถ์พิธีธรรมเรียกประแส เจ้าชายเรียกว่าถ้าถ้าได้ยินกับหูนี่ไม่รู้ แต่ว่าถ้าตามตำเรก็คือพระธรรมนะครับ ถ้ากลุ่มวิทเย ถ้ากลุ่มวิทเยเจอแต่เข้าไม่ถึงใช้ไม่ได้คืออีเทอร์ก๊าซเฉื่อยนั่นแหละครับอากาศนะครับอวกาศนั่นแหละครับ ถ้าเป็นกลุ่ม God Only นี่แหละครับ Pure God เลยครับธาตุตัวนี้ ทีนี้ไอตัวนี้มันเกินกว่าความเป็นธาตุแต่ธาตุเป็นภาษาเนาะอันนี้ก็เข้าใจกันอยู่ แน่นอนครับคำว่าอมตะนี้มีก่อนเกิดสรรพสิ่งก็คือ before big boom นั่นเอง ในภาษาพิธีธรรม ถ้าเป็นวิทยาก็ Big Bang เนี่ยแหละครับ นี่แหละคือที่สรินหาไม่เจอ แล้วพอไม่ถึง เสร็จปุ๊บทางฝั่งยุโรปเขาก็เอาเขาก็ทฤษฎีคิดเขาเรียกไปไม่ได้คิดทฤษฎีใหม่เลยว่าจะเอาความว่างมาสร้างความว่าง แล้วก็สร้าง warp drive ผ่านมิติกาลเวลานู่นนี่นั่นไปหมด ตัวนี้มันคือเวลาจริงตัวอมตะ ไอ้ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นเวลาของมนุษย์ที่เราตกลงร่วมกันถูกต้องเนาะเพราะฉะนั้นเฮ้ยวันนี้ผมรู้สึกว่าผมเจอแต่เจอแต่ไฮไลท์แล้วก็ต่อยอดถอดรหัสกันเติมเต็มกันมากเลยนะครับ จนมาเนี่ยผมว่าจะเลิกไม่ได้ว่าจะไปทานข้าวแล้วเนี่ย ก็มาเจอกระทู้นี้อีกก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ยินดีมากๆที่เพื่อนเจื้อน ผมนึกว่าจะไม่มีใครรับได้ซะอีก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็นะ ก็ก็ก็นั่นแหละจุดๆๆนะครับ ใช่เลยครับผมเป็นเป็นสิ่งที่เป็นคอรสอนซ่อนอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนอยู่ในทุกสรรพสิ่ง อยู่ทั้งในพืชในสัตว์ในดินในป่าในหญ้าในเขาในดงในน้ำในในยูโรป้า European อยู่ในไวรัลโคโลนัสด้วยครับ อยู่ในทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าสื่อสารตรงนี้ได้ ซึ่งอยู่ในตัวนะ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ คุยกันรู้เรื่องหมดครับ สบายมากเลยครับ ไม่มีสงคราม ไม่มีการเก่งแย่งชิงดีชิงเด่นไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่มันเป็นเพียงแค่อุดมคติ มันเป็นได้อยู่ในโลกที่มันไม่มีอยู่จริงอ่ะ ถ้าหากว่าคำที่เขาถ่ายทอดกันมาก็ต้องอยู่ในยุคของนู่นน่ะ สีนู่นน่ะ พระศรีนู่นนะครับผม นั่นคือในอนาคตซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีเมื่อไหร่ ถ้าอนาคตก็พรุ่งนี้ก็ได้นะ ถ้าจะมีแต่โอกาสว่ามันยากเพราะว่าเราผมว่ามันมันเท่าที่ดูตอนนี้ก็โลกใบนี้มันยังเหวี่ยงเหวี่ยง <laughs> ยังเหวี่ยงวีนกันอยู่เลยอ่ะโอเคนะครับ ก็ขอบคุณครับยินดีครับเจ้นครับ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เกิดเราไม่เข้าใจร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทางต่างตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่ครสอนสวัสดีครับ